สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ เก็บยางสวนเถ้าแก่เนาะ มื้อนี้เก็บสองคนครับ บ่รู้ว่าสิทันขายหรือบ่ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ อีกชั่วโมงหนึ่งก็เที่ยง ปิดร้านปิดห้าโมงแลง ปกติเก็บ อ่า สี่คน เก็บสี่คน ใช้เวลาสองชั่วโมง อันนี้เก็บสองคนเนาะ ก็อาจสิสี่ชั่วโมงมั้งครับ ถ้าเบิ่งก่อน การถ่ายผมก็อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายหลายมุมหลายอันนี้คือเก่าแหล้วเนาะ เพราะว่าสิทรงฟ้าวจักหน่อยครับ สิบ่ค่อยได้เก็บภาพหลายแบบเนาะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน ยางสิบมีดพี่น้อง แบบเก้ามีด หยอดน้ำกรดแล้วก็พ่นรำมีดหนึ่งเนาะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับ น้ำยังขังอยู่เลยครับ กล้องจักสิเห็นหรือบ่พี่น้อง จักสิได้ฮอดสี่ สี่กระสอบหรือบ่เนาะ โทรไปถามร้านเมื่อกี้ก็เปิดอยู่ครับ เปิดฮอดห้าโมงจักสิทันหรือบ่ ลืมถามราคาซ้ำ จักแม่นขายสดได้เท่าใด แต่ขายประมูลรอบเมื่อกี้นี่ สวนผมเขาเก็บประมูลแล้วครับสองสัปดาห์ ปกติสามสัปดาห์เนาะ ปกติสามอาทิตย์ สองอาทิตย์เมื่อกี้นี่เขาเก็บแล้ว ผมบ่ได้เก็บนำเขาเจ้า เพราะว่าบ่มียางเนาะ แต่ราคาตอนประมูลได้ยี่สิบสี่แปดสิบครับ สดก็น่าสิได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณนี้ครับ หรือบ่ก็อย่างดีก็ยี่สิบสามเนาะ ไอ้คู่หนึ่งพี่น้อง เทใส่สอบเลยบ่ต้องยัด เสียเวลา ถังพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เก็บสิบเอ็ดโมงแล้ว บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งเนาะ ก็เกือบ เกือบสี่ชั่วโมงครับ ประมาณสอง สามชั่วโมงครึ่งเนาะ เก็บสองคน แล้วก็บ่มีรถอีแต๊กนำ ปกติก็ใช้รถอีแต๊กครับ มันจั่งสบาย เข้าไปในสวนในซอกในซอย อันนี้ผมต้องเก็บออกมาไว้ข้างทางสิ เพื่อที่เอารถยนต์มาจอดแล้วก็ขึ้นท้ายกระบะได้เนาะ ผมต้องยกขึ้นท้ายกระบะคนเดียวอีก มื้อนี้ เออ งวดนี้ก็ได้สี่สอบพี่น้อง สี่สอบแล้วก็สอบที่ห้าบ่เต็มปานใด ก็สิอยู่ในราวๆสองร้อยโลนี่ครับ ประมาณนี้ เฉลี่ยประมาณกระสอบละสี่สิบห้าโลเนาะ ผมบ่ได้ยัดดีปานใด บ่ได้เรียงดีปานใดครับ เทบึ้มๆแล้วก็เอาถังจักหน่อยก็โอเคละ ให้สิไปขายครับมื้อนี้ ร้านปิดห้าโมงแลงมา ลืมถามราคาคือว่านะครับ จักแม่นได้ฮอดซาวสองบาทหรือบ่เนาะ มื้อนี้กรีดยางตั้งแต่ห้าทุ่มเนาะ มันได้เทน้ำแล้วประมาณหกโมงครึ่งครับ แล้วก็หยอดน้ำกรดน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มาเก็บยาง อยู่นี่สองสอบพี่น้อง บ่เต็มปานใด สอบที่สอง แล้วก็อยู่โซน โซนทั้งนั้นสอบหนึ่ง โอ้ เมื่อยเติบพี่น้อง บ่ค่อยได้เก็บยางช่วงนี้ สวนนี้นะครับ ปกติก็เก็บแต่เช้า มื้อนี้กรีด ไอ้เมื่อคืนนี้กรีดสวนเจ้าของ มื้อนี้เลยว่าเก็บสวนนี้เลย มื้อแลงจั่งได้กรีดนี่นำนะครับ หาเงินไปเที่ยวงานผีตาโขนนำครับ วันที่ยี่สิบสี่มื้ออื่น วันแห่เนาะ อลังการงานสร้างปีละเทื่อเนาะ อยู่นี่สอบหนึ่งพี่น้อง ประมาณได้ประมาณสองร้อยโลเนี่ย ได้เงินสี่ห้าพันนี่แหละพี่น้อง แบ่งกันผู้ละสองพันกว่าบาท เฮ็ดงานสิบมื้อ มื้อละสองร้อยกว่าบาทเนาะ สิบเอ็ดมื้อรวมกับมื้อเก็บ แต่ว่าเราบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแปดชั่วโมงต่อวันเนาะ ผมกรีดนี่สามชั่วโมงหยอดชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณมื้อละสี่ชั่วโมง มื้อละสองร้อยก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงยางบ่ค่อยออกเนาะถ้าช่วงยางออกก็ สิได้ราคาก็พออยู่ได้อยู่ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกัน คลิปต่อไป บ่แม่นเนาะยังบ่แล้ว เมื่อยหลายแล้วเบื่อครับ ก็ เดี๋ยวสิไปขายเนาะเดี๋ยวไปถ่าย ขึ้นอยู่ลานยางเนาะ ขึ้นรถเรียบร้อยพี่น้องก็ได้ห้าสอบเนาะ ยกผู้เดียวก็หนักเติบต้องแบบเอาแนบโตแล้วก็เอาเข่ายกซอยเนาะจั่งสิได้ บ่ค่อยมีแรงคือเขาเจ้าเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยว พู้นละ ลงไปนี่โอ้ย ก็อ้อมมาพี่ ประมาณอยู่หม้องนั้นเนาะ หุบเขาสิอยู่หม้องนั้น หม้องขายยางครับสิบห้าโล ไปกลับ เดี๋ยวพ้อกันอยู่ลานยางครับ สวัสดีครับ เจ้าเต่าครับ แม่ยุครับ แม่ยุ ครับ ครับ
น้ำล้างมืออยู่หั่นเด้อพี่อยู่ข้าง
ครับ
ฮัลโหล สอง เออเดี๋ยวอีกประมาณสามนาทีแล้วก็โทรกลับไปใต้ที่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบค่ะ อ่ะพี่นั่งรถกลับไปเด้อ
กลับมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยพี่น้อง พู้นเนาะ มาแต่พู้น เอามา เดี๋ยวมาเบิ่งบิลกันครับ ได้โลละยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์ครับ ได้ยางสองร้อยสิบเก้าจุดห้าโลครับ ก็สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้านี่ มันเป็นน้ำหนักรวมกงนะครับ น้ำหนักกงมันหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนาะ ก็ลบออกก็เหลือสองร้อยสิบเก้า พบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ